เริ่มต้นกันนะวันนี้กับการแกะแท็กติกนะครับวันนี้การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องบอกจริงว่ามันเป็นการจัดแท็กติกที่ ผมผมใช้คำนี้นะครับมันเป็นการจัดแท็กติกที่เจียมเนื้อเจียมตัวและถูกต้องที่สุดเลย แมนยูไนเต็ดนะครับเล่น mid block อันนี้เรียกว่า mid block นะครับ compact นะจุดนี้คุณจะเห็นนะมิดฟิลด์คู่ตรงกลางก็แน่นอนบรูโน่กับทางเอ่อแม็กโทมินี นะครับซึ่งเราเนี่ยใช้ mobility ของการวิ่งบีบวิ่งไล่แล้วก็การผนึกแดนกลางใช้คำว่าผนึกแดนกลาง ทางซิตี้นะครับโดยการที่ทางบรูโน่วิ่งไล่ด้านหน้านะครับทางเอ่อ ทางแม็กโทมิเน่เนี่ยนะครับคอยจับทางโรดรีไว้แล้วก็ทางอัมราบัตเนี่ยคอยเฝ้าอัมราบัตและเมนูด้านหน้าเป็นสี่นะครับด้านหลังเป็นสองมันระบบคล้ายๆสี่ สอง สาม หนึ่งแหละนะเพียงแต่ว่ามิดฟิลด์ตัวรุกขึ้นไปยืนอยู่เทียบเท่ากับกองหน้าตัวเป้ามองอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้ทางมิดฟิลด์ตัวรับสองคนจับมิดฟิลด์ใน Channel Half Space สองคนไปเลยนะครับก็คืออัมราบัตจับโฟเดนแล้วก็เมนูจับทางเดบรอยที่เหลือก็ man mark ไปนะครับซึ่งลักษณะการเล่นแบบนี้นะครับมันทำให้เกิดเส้นกำแพงด้านหน้าขึ้นมาไอ้กำแพงแรกนะครับสำคัญมากเพราะว่าระหว่างการเล่นไปบอลจะเข้าไปตรงกลางสังเกตว่าแมนยูยืนแคบมากนะครับระยะจากการนาโชจนถึงแรชฟอร์ดเนี่ยยืนเน้นด้านในทั้งสองคนยืนอยู่ในช่อง half space ทั้งคู่นะครับ half space แดนต่ำทั้งคู่นะครับการนาโชกับแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับเพื่อบีบให้บีบตรงกลางเนี่ยให้แน่น ด้านหลังก็จะเหลือพื้นที่ไม่เยอะคือคุณไม่สามารถส่งเจาะเข้าไปได้แบบนี้ ถึงเข้าไปได้ก็จะมีตัวอยู่ใกล้ๆไปบีบนะครับโดยที่แมนยูแต่เลือกจะปล่อยตัวด้านกว้างนะครับไม่สนใจตัวด้านกว้างด้านกว้างเดี๋ยวค่อยใช้ระยะออกไปป้องกันเอา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะการเล่นแบบนี้ก็เน้นตรงกลางมากๆมีมีกองกลางทั้งหมดหกคนนะครับแน่นอนกลางสี่แหละนะครับบรูโน่แม็กโทมินีอัมราบัตและไมเมนูนะครับส่วนปีกมีสองคนปีกกึ่งกองหน้าเป็น inside forward แบบสไตล์แบบว่าคัดตัดในแล้วยิงด้วยทั้งคู่เลยแรชฟอร์ดกับกานาโชนี่คือแผนที่เทนฮากใช้ถึงถอดฮอยลุนออกนะซึ่งถ้าฮอยลุนอยู่รูปแบบการเล่นก็จะเปลี่ยนไปถ้าบรูโน่ออกจากกลุ่มแผงหน้าสี่คนไปนะครับ เพื่อไปไล่ด้านบนเนี่ยนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่าจำเป็นแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างที่จะต้องขยับไปไล่บ้างไม่ใช่แบบว่าปล่อยให้เขาครองบอลกันอยู่นานนมนะก็ต้องขยับขึ้นไปไล่บ้างถูกแล้วเพียงแต่ว่าลักษณะการไล่ถ้าแบ่งโซนนะครับแบ่งโซนมาถึงตรงเส้นดำเนี่ยนะครับแบ่งโซนตรงนี้นะผู้เล่นของแมนยูคือสองต่อหนึ่ง นะครับแบ่งโซนตรงกลางตรงนี้โซนที่สองที่แมนยูเล่นนะครับผู้เล่นตรงเนี้ย ซิตี้จะได้เปรียบที่สี่ต่อสามนะเพราะมันยังมีคาร์วอลเกอร์มีทางแบรโดซิวา drop ลงมามีโรดรีแล้วไม่แน่ใจก็เป็นทางเอ่อแบ็กซ้ายหรือแบ็กซ้ายกวาดิโอขึ้นมานี่แล้วก็ทางทางใครอะ drop ลงมานะครับ อันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าว่าใครโควาซิตเออแม่งนึกตั้งนาน หายไปหนึ่งคนโควาซิตนะโควาซิตก็จะ drop ลงมา ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับซึ่งตรงจุดเนี้ยแผงการบิวอัพเกมของทางซิตี้จะเป็น สอง สาม นะครับตอนแรกเนี่ยจะเป็น สอง สาม แต่พอบรูโน่ขยับปุ๊บมาเนี่ยนะครับนะเอ่อเอ่อทางทางโลทางโควาซิต drop ลงมานะครับคาร์วอลเกอร์อยู่ในตำแหน่งน่าจะเป็น สี่ สี่ สอง สี่ นะครับสองเซนเตอร์ด้านหลังสี่มิดฟิลด์นะครับก็จะ overload แดนนี้ได้ดีเพราะฉะนั้นซิตี้ก็จะไม่เสียบอลหรอกครับดูตัวไล่เนี่ยแต่ผม happy นะ ดูตัวไล่เนี่ยเขาไล่อะแมนยูใช้สี่ตัวไล่ สี่ตัวไล่นะครับไล่บอลน่ะวิ่งไล่บอลผู้เล่นซิตี้อ่ะต่ำๆมีห้าแล้วไม่รวมทางคาร์วอลเกอร์ ห้าต่อสี่ยังไงแมนยูก็ไล่ไม่ได้ครับสองต่อหนึ่งในแดนนี้สี่ต่อสามในแดนนี้รวมกันแล้วก็เป็นเจ็ดต่อสี่ เจ็ดต่อสี่ยังไงก็ไล่ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้กังวลว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไล่แล้วได้บอลนะ นะครับแค่นั้นนะเพียงแต่ว่าตรงจุดเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่เอ่อทางแมนยูเต็ดนั้นทำได้เพียงเท่านี้ซึ่งผมว่าดีกว่าเพื่อรักษาพื้นที่แดนหลัง นะครับเนี่ย คอยงับพื้นที่แดนหลังแดนหลังนะครับนะมิดฟิลด์สองคนที่ทำงานคู่กันดีมากวันนี้ต้องชมจริงนะครับทั้งอัมราบัตทั้งเมนูเด่นมากๆช่วยมากๆจริงๆแล้วเด่นทุกคนเลยนะผมจะบอกให้ว่าเด่นทุกคนเลยมีหน้าที่บทบาททุกคนเลยแม้กระทั่งแม็กโทมิเน่ ใครรู้สึกมั่งว่าวันนี้แม็กโทมิเน่เล่นดี จริงๆแม็กโทมิเน่ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นแบบแตกต่างจากเดิมนะครับแต่เพราะว่าวันนี้แมนยูไนเต็ดเล่นเนี่ยระยะ ระยะห่างระหว่างลายมันน้อยเราเล่น compact มากขึ้นผู้เล่นเราเล่นง่ายขึ้นนึกภาพออกใช่ไหมช่วงที่มีลิชาอยู่ในสนามสำคัญมากเลยแมนยูไนเต็ดจะกล้าเล่นแกะบอลจากแดนหลัง กล้ามากๆนะครับโดดเด่นแบบเป็นทีมเลยครับแผง สี่สองสี่ แบบ compact ชัดเจนแท็กติกใช่ครับ สี่สองสี่ เลยครับ สี่สองสี่ ที่มีบรูโน่ขยับไปวิ่งไล่ข้างบนมั่งนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งในโดยรวมเนี่ยเป็นการแกะ pressing ที่ดีมากด้วยนะครับนะบอลมาเนี่ยนะมาเมนูเมนูเข้ามาแม็กโทแม็กโทไปอัมราบัตอัมราบัตไปต่อวาบิสก้าเนี่ยแกะจากซ้ายไปขวา แกะแบบแกะแนวนอนอ่ะแกะแนวนอน horizontal horizontal แปลว่าแนวนอนนะครับแนวเส้นขอบฟ้า horizontal นะครับแกะแนวดิ่งไอ้แนวนอนแนวดิ่งคือ vertical นะครับแนวดิ่ง นี่แกะแนวนอนไปป๊อกป๊อกป๊อกออกขวาไปโจมตีพื้นที่นู้นแกะจากแน่นๆไปพื้นที่ว่างๆแมนยูทำได้ดีแล้วตัวผู้เล่นนะถามว่าตัวผู้เล่นมันตัวใหม่ไหม มันไม่ได้ตัวใหม่ครับ เมนูมันก็ลงมาตลอดแม็กโทก็ลงมาตลอดอาราบัตเนี่ยเพิ่งจะมาได้ลงอย่างที่ผมบอกว่าทำไมไม่เอามันลงมาตั้งนานแล้วใช่ไหม อัมราบัตเนี่ยยืนปักหลักตรงเนี้ยครับตัวแกะ press เลยตัวแบบตัวตัวปล่อยตัวแบบสเปรย์บอลน่ะเขาเรียกตัวสเปรย์บอลสเปรย์คือแบบแจกจ่าย นะตัวสเปรย์บอลอัมราบัตนี่ดีมาก นะครับกล้าเล่นเพราะอะไรครับด้านหลังเนี่ยมันมีเซนเตอร์นักเตะตรงกลางเนี่ยกล้าเล่นเพราะด้านหลังเนี่ยมันเป็นเซนเตอร์ที่เป็นมีมี stopper ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก การมีลิชากับไม่มีลิชานะครับรูปแบบของแมนยูไนเต็ดเนี่ยแม่งเล่นเหมือนกับคนละทีมเลย แล้วกล้าเล่นกล้าครองบอลไม่ผลีผลาม ไม่เตะทิ้งแต่เตะขว้างไม่ direct เปลี่ยนแกนใช้การ diagonal pass เปลี่ยนแกนเร็วโจมตีพื้นที่ว่างแต่ไม่ได้เป็นบอล direct แบบวัดวิ่งวัดวิ่งอย่างเดียวมีการดึงมีการครองนะเพราะรู้ว่าทางซิตี้เนี่ยยังไงเขาต้องครองบอลเยอะ ซิตี้ครองบอลเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยคอยดักจังหวะแล้วเราจะเสียบอลง่ายเก็บบอลย้อนกลับหลังตั้งใหม่ครับกลับมาที่ลิชาเป็นศูนย์รวม แจกจ่ายบอล นะครับคือมีลิชากับไม่มีลิชาแม่งเล่นคนละแบบจริงๆเนี่ยครับดาโลนะครับบอลอย่างลิชาเท้าซ้ายจ่ายขึ้นแรชฟอร์ดได้นะครับจ่ายหัก vertical จ่ายหักแนวดิ่งตรงๆเลยนะครับเข้าหาแม็กโทได้นะครับถ้าคล้องเข้าขวาจ่ายให้ไมนูได้นะครับ จ่ายคืนหลังให้ทางอัมราบัตได้นะครับจ่ายไปทางวารานได้ นะแบบเนี้ยลิชาเชื่อมเป็นจุดเชื่อมมากๆเลยในการจ่ายบอล นะครับซึ่งการมีกับไม่มีนะครับคือมันเห็นเลยว่าพอลิชาเนี่ยมันเป็นเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่แบบโคตร niche อะแบบหายากอะคือเป็นกองกลางที่เล่นเป็นกองหลังอะ กองกลางที่ปรับมาเล่นกองหลังครับมันไม่ได้มีทุกคนอะจริงๆแล้วพี่เกษมอะก็คงมี ความสามารถในการทำได้นะแต่ว่าอายุเขาเยอะแล้วเขาน่าจะปรับไม่ได้ดีกว่านี้แล้วพี่พี่เกษมเขาก็บอกเองว่าเขาก็ไม่ได้แบบชอบเล่นเซนเตอร์ฮาฟอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับจังหวะนี้ดีมากเลยผมจะบอกให้ว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยขยับจังหวะมาเล่นบอลห้าช่องแบบนี้นะครับโดยที่มีผู้เล่นด้านหน้าแค่สี่ตัวก็คือเล่นแผน สี่ สอง สี่ เนาะ นะแต่มันทำได้อะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะในมุมมองผมอะมันทำได้เพราะว่าเมนูนะครับซึ่งตรงเนี้ย anchor เนี่ย anchor ของสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ anchor ของสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ anchor กับสามเหลี่ยมกับหัวเนี่ยฐานมันเป็นเมนูผมว่าจุดเนี่ยที่มันทำให้บอลมันชิ่งกันแบบ ชิ่งกันได้เนี่ยเพราะว่ามันมีเมนูอยู่เป็นฐาน นะครับแล้วแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับก็ดวลเดี่ยว ดวลเดี่ยวกับทางคาร์วอลเกอร์ซึ่งห้าพื้นที่เนี่ยผมเขียนไว้ให้แล้วก็คือ left wing ก็คือปีกซ้ายนะครับริมริมซ้ายอะ ริมซ้าย half space ซ้ายนะครับ left half space นะครับหรือว่า half space ฝั่งซ้าย center นะครับพื้นที่ center จะใหญ่หน่อย พื้นที่ center นะครับแล้วก็ half space ฝั่งขวานะครับ right half space แล้วก็ right wing ก็คือด้านกว้างสังเกตว่าพอแมนยูเหลือห้าเหลือสี่ตัวเนี่ยการการเล่นบอลห้าช่องเนี่ยมันก็จะประมาณ ได้ประมาณสามพื้นที่สี่พื้นที่นะครับด้านกว้างเนี่ยก็ต้องรอให้ทาง วานบิซาก้าเติมขึ้นมานะครับซึ่งก็แต่จังหวะนี้นะครับมันคือวิธีการเล่นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วไปเล่นกันแคบๆเคลื่อนตัวไป between the line สังเกตนะผู้เล่นแมนยูเนี่ยอยู่ระหว่างเส้น นะครับเส้นกองหลังลายกองหลังกับลายกองกลางของคู่แข่งทั้งหมดเลยนะทั้งสี่คนผมชอบการเล่นครั้งนี้มากเป็นการเล่นที่เป็น open play ที่ดีที่สุดในช่วงต้นเลย ดีที่สุดเลยนะ play เนี้ยแล้วผมรู้สึกว่านักเตะมันมั่นใจในการเล่นบอลเท้าสู่เท้าดี มีเมนูขยับขึ้นมามีอัมราบัตรองอยู่ด้านหลังทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเมนูลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคุณจะไม่เห็นภาพอะไรประมาณนี้เลยครับมันยากแล้วต่อให้ทางคาซิมิโร่อยู่ด้านหลังคนเดียวบางทีเขาเอาไม่อยู่ นะแต่อัมราบัตเขามีความเหมือนเป็น stopper เหมือน aggressive กว่า อัมราบัตเหมือนมีแรงมากกว่าคาซิมิโร่ในมุมมองผมนะคือเขา close close up อ่ะ หรือเรียกว่า close down ก็ได้เขา close down คู่แข่งได้เร็วกว่าคือแบบคู่แข่งได้บอลเขาพุบถึงเลยอ่ะอันนี้คือสำคัญมากเลยนะครับตัดได้ตัดฟาวได้ฟาวแต่ไม่ให้น่าเกลียด เห็นด้วยไหมกดสี่มาอัมราบัตนี่โคตรสำคัญเลยนะเพราะว่าห้าคนนี้ขึ้นไปอัมราบัตจะเหลือข้างหลังคนเดียวนะครับ นั้นเพราะอัมราบัตเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆในการเล่นแผนนี้ในการเล่นวันนี้คือ ทำหน้าที่เป็น เขาทำหน้าที่เป็น holding midfield จริงๆอ่ะแท้ๆเลย นะครับ สำคัญในรูปแบบนี้มากๆเลย นะครับแล้วมันทำให้มีมิดฟิลด์สี่ตัวในสนามมีพลังงานครบทุกตัวบรูโน่แม็กโทมิเนเมนูอัมราบัต ตรงกลางเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยวิ่งวิ่งไล่จับทุกคนนะครับแล้วพร้อมลงไปช่วยเกมรับสุดๆนะครับวิ่งสุดทุ่มเทอัมราบัตนี่ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วใครจำได้บ้าง ที่วิ่งไปบล็อกลูกยิงของใครว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลอิซักป่ะ ที่เจอสองต่อหนึ่งอ่ะนะครับแล้วบังบอลแล้วเปิดทางให้เขาส่งพอเปิดทางให้ส่งปุ๊บเนี่ยพอกอร์ดอนมั้งหรือใครส่งต่อไปให้อีซักปุ๊บหรืออาร์มรอนวะส่งต่อไปให้อีซักปุ๊บเนี่ยอีซักง้างเท้าจะยิงอัมราบัตวิ่งมาเสียบบล็อกบอลทันพอดีแล้วก็นอนแผ่ไปเลยคืออัมราบัตเป็นคนที่สุดกับการเล่นมากครับคือผมชอบมากตรงเนี้ยเขาสุดกับการเล่นมากคือแบบสุด play จริงๆอ่ะใส่แบบสับเต็ม max ไม่มีผ่อนเลยอ่ะนะครับแล้วสุด play แล้วค่อยผ่อนแบบคือสมาธิดีมากผมจะบอกแบบนั้นสมาธิของอัมราบัตนี่ดีมากๆใน สองสาม เกมหลังนะทำดีต้องชมนะครับนัดที่เขายังทำไม่ดีเราบอกเลยเขาเล่นไม่ได้เขาช้าเนี่ยเราบอกได้ครับแต่มันยังมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังว่าตกลงแล้วเขาปรับตัวกับลีกได้แล้วหรือยังหรือว่าชินกับความเร็วหรือยังนะครับแต่หลังๆเนี่ยมันดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะอ่ะแล้วมาดูนะครับดาโลไมโบรนะครับบอลแมนยูเซตเนี่ยดูไม่สูงนะเซตอยู่แดนต่ำแต่ object objective ครับ objective ของแมนยูที่ตั้งใจไว้คือเล่นบอลหลังลายเล่นบอลหลังลายตอนแรกแรชฟอร์ดไปแล้วไม่ได้นะวนคืนกลับวนคืนกลับตอนแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับถึงแล้วก็มาที่ทางอัมราบัตเฮ้ยดาโลไมโบรดิอัมราบัตแรชฟอร์ดก็ไปแล้วนะครับ sprint มาเนี่ยครับการทำงานของแรชฟอร์ดอ่ะส่วนใหญ่การทำงานหนักอ่ะเวลาที่คุณนับอ่ะคุณนับ off the ball เขาด้วยนะตอนที่ไม่มีบอลนะครับแรชฟอร์ดแม่งวิ่งเอาชนะลายกองหลังเกือบทุกครั้งแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาได้บอลนะเนี่ยการนาโชลูกนี้ก็เอาพยายามเอาชนะกองหลังครับคือสองคนนี้มันต้องทำหน้าที่เป็นกองหน้าวันนี้สองคนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นกองหน้าครับตัดเข้าในคือยืนกว้างอ่ะแต่เป็นกองหน้าที่แบบพร้อมจู่โจมอย่างเงี้ยพุ่งเข้าพุ่งเข้าอย่างเงี้ยแมนยูใช้กองหน้าตัวกว้างครับเขายิงเขายิงเข้ารับบอลเข้าจบหรือว่าเข้าเข้าเอาบอลไปตบเข้ากลางเหมือนที่ลูกที่ลูกที่สองที่ได้ก็คือการนาโชรับบอลใช่ไหมริมริมซ้ายปะการนาโชรับบอลแล้วคืนย้อนกลับมาให้บรูโน่บรูโน่แทงต่อไปมันคือรับบอลด้านกว้างแล้วตัดเข้าด้านในครับมันจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ให้มันตัดเข้าด้านในไปจบดาโลไมโบรนะครับนักเตะยอดเยี่ยมที่เพื่อนๆโหวตให้เปลี่ยนแกนไปนะครับโคตรดีนะครับน้ำหนักมันแบบมันอาจจะไม่อันตรายแล้วจริงๆแล้วมันอาจจะไม่อันตรายแล้วถ้าออเตก้าไม่เหวอเพราะว่ากวากวาดิโอกวาดิโอเนี่ยครับจริงๆแล้วเขาพลาดจังหวะแรกนะคือบอลมันบอลมันมันยาวอ่ะเพราะบอลมันยาวเขาก็ต้องวิ่งต่อไปเพื่อไปเล่นตอนบอลกระเด้งไปชิงจังหวะเล่นตอนบอลมันตกมันกระเด้งขึ้นมาสูงเนี่ยนะครับขึ้นมาสูงปุ๊บเนี่ยแล้วเขาค่อยเล่นเขาคิดว่าเขาตัวใหญ่แล้วเขาก็มีความเร็วพอที่จะจัดการกานาโชซึ่งจริงจริงนะครับกานาโชตอนแรกเหมือนโดนเบียดไปแล้วก็กวาดิโอได้เล่นแล้วอะนะแต่บังเอิญว่าเพื่อนอะสร้างงานให้กวาดิโอก็คือออเตกาผู้บรรยายภาษาอังกฤษจะพูดเลยนะครับจังหวะเนี้ยว่าจังหวะเนี้ยบอลกระเด้งขึ้นสูงกวาดิโอถึงบอลจังหวะนี้นะครับผู้รักษาเป็นความผิดผู้รักษาประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ความผิดกวาดิโอเลยแม้แต่นิดเดียวคนที่เข้าใจก็เข้าใจคนที่รู้ก็รู้เพราะจังหวะแบบนี้ครับเขาบอกว่าจังหวะแบบนี้ผู้รักษาประตูจะออกหรือไม่ออกอ่ะให้ดูว่าบอลเนี่ยกองหลังถึงก่อนหรือคุณถึงก่อนแค่นั้น นะครับ แล้วคุณดูรูป คุณดูจากรูปเนี่ย คุณว่ากวาดิโอจะถึงก่อน หรือออเตก้าจะถึงก่อน เพราะฉะนั้นถ้ากองหลังเพื่อนร่วมทีมกองหลังคุณจะถึงบอลก่อนเนี่ย คุณเนี่ย ถอยไปสร้างมุมส่งให้เพื่อนเขาหม่งกลับมา แล้วรับมันก็จบแล้ว แต่สิ่งที่ออเตก้าทำคือออกครับ พอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยไปวัด คงกังวลนะ ผมว่าออเตก้าคงเดาและกังวลว่า คงกังวลว่าบอลมันจะเข้าทางกานาโชนะครับ ก็เลยกะว่าถ้าบอลมันตกปุ๊บแล้วเนี่ยจะปาดไปเลยหรือจะกระโดดแบบ จะเอาตัวบล็อกไว้เลยอารมณ์อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิด นะครับ เพราะบอกว่าบอกเลยว่าจังหวะแบบนี้ถ้ากองหลังถึงตรงนี้ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้รักษาประตูจะไม่ออกไปเล่นนะครับ แล้วลูกที่สองก็ตามมาอย่างไม่นานด้วยนะ จริงๆแล้วก็ถือว่าจริงอ่ะแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้สองประตูที่ไม่ห่างกันเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากนะ แมนยูเล่นเล่นกับแมนซี จนแฟนบอลนั่งแซวบอกว่าแมนซีสงสัยจะยังเมาค้างจริงๆมันคงไม่เมาค้างมันต้องมันต้องหลายวันแล้วฉลองแชมป์พรีเมียร์ แต่แมนซีเล่นกันแบบแบบไม่มีสมาธิเลยนะครับแผงหลังนี่ยุ่ยมากเลยอะ แผงหลังนี่แบบออกอาการอะนะครับแล้วจ่ายบอลกันพลาดง่ายๆเยอะมากจนแบบแฟนแมนยูก็งง แล้วคุณดูการแกะการแกะการเล่นการเล่น open play ลูกนี้แกะมาจากด้านหลังเลยนะเคาะกันขึ้นมาบรูโน่ครับรับบอลต่อมาจากด้านหลังแถวๆเนี้ยดึงจังหวะหลอกโควาซิชมั้ง นะครับแล้วก็จ่ายต่อขึ้นหน้ามาให้เมนูเมนูแตะจับบอลได้แตะเข้าด้านในครับแตะเข้าด้านในหาพื้นที่วิ่งเข้ามาหาเพื่อนเมนูรับบอลแถวนี้นะแล้ววิ่งเข้ามาบรูโน่รับบอลแถวนี้ จ่ายต่อให้เมนูตรงนี้เมนูหักเข้ามาบรูโน่ก็วิ่งขึ้นมาแต่บรูโน่เมนูหักเข้ามาปุ๊บเนี่ยจ่ายออกมาให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดดึงบอลไว้กับตัวครับ ดูระยะ นะครับดูระยะวัดละ วัดเท้าดูระยะละอืมไม่น่าล้ำนะครับแรชฟอร์ดวางทะแยงมุมเปรี้ยงยาวไปเหมือนเดิมเลยครับ ลูกแรกดาโลวางไปใช่ไหมลูกสองแรชชี่วางไปครับจากซ้ายไปขวาครับทะแยงมุมไปครับปลายละจ้าหลังลายนะครับลูกสองเนี่ยคาวอเกอร์เนี่ยจ่อแรชฟอร์ดแรชชี่เปรี้ยงไปปุ๊บเนี่ยแรชชี่อ่าเมนูพุ่งไปนะครับแรชชี่พุ่งตามมานะครับคาวอเกอร์เนี่ยนะครับ น่าจะอาจจะลูกนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ตามแรชชี่แต่อาจจะ พะวงแรชชี่อย่างเดียวมากเกินไปโดยที่ทิ้งเมนู นะครับทิ้งทิ้งคือไม่ตามอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามลงมาปิดตรงเนี้ย ไม่ได้ตามมายืนให้เป็นเป็นลายสี่อ่ะนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ sprint สุดแรงลงมาเอาง่ายๆค่อยๆค่อยๆย่องกลับมา เมนูก็วิ่งเข้าไปครับด้านหลังจอห์นสโตน นะครับอ่าด้านหลังจอห์นสโตนนะบรูโน่มานะบรูโน่มาเห็นไหมโควาซิชหลุดมาแล้วโควาซิชหลุดมาแล้ว นะครับแล้วก็เออเนี่ยขับกลับหลังมาสามคนนะกลับหลังมาสามคนกวาดิโออาเก้นะครับจอห์นสโตน นะครับวัดคนเดียวนะกับคางกานาโชกานาโชดึงบอลไว้ สามคนนี้ตั้งลายเห็นไหมครับ เมนูว่างเพราะใคร เห็นไหม ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยคือเขาจ็อกกิ้งเขาไม่ตามมาสุดครับ ถ้าตามมาสุดผมบอกให้เมนูไม่ได้ยิงแบบนี้ครับ ปกติคาร์วอลเกอร์ก็ไม่ได้พลาดแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยตามไม่สุดนะครับ แล้วบอลเนี่ยที่มันฉลาดคือว่าตรงเนี้ยมีสิทธิ์เล่นร่วมกันคือวันบิซาก้า ซึ่งวันบิซาก้าเนี่ยออกด้านนอกวิ่งทำ overlap มั้ง แล้วก็บรูโน่ครับที่วิ่งเข้าใส่ตรงนี้ วิ่งเข้าไปสอดเลยสร้างสามเหลี่ยม วิ่งเข้าไปสอดนะ แล้วบรูโน่นี่แม่งสุดยอดจริงนะครับ วิ่งมาเนี่ยคือเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วกานาโชดึงไว้ แล้วเจอช่องนิดเดียวแล้วเคาะเข้ามาให้บรูโน่ แล้วบรูโน่แบบตรงจุดเนี้ยเขาจะง้างยิงก็ได้นะ ถ้าโคสิตเข้าด้านหลังก็ฟาวล์ หรือหรือว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนตัดบอลก็มีสิทธิ์ แต่บรูโน่แม่งตาไวมากครับ พอเห็นคาร์วอลเกอร์แม่งมาช้าปุ๊บเนี่ยครับเขาเคาะบอลต่อมาเนี่ยการโอ้โห เมนูหล่อจะจัดอ่ะ คือแบบได้ยิงโล่งๆอ่ะ ได้ยิงโล่งๆอ่ะ แบบผมนี่แม่งกรี๊ดเลยอ่ะ คือแบบดีใจมาก เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเออพี่ประสงค์เนี่ยเพิ่งจะลงไปใน Genius Club อ่ะ รูปที่ว่าเขาว่าเอริกเทนฮากรูปหัวเมนูนัดนัดปีที่แล้วอ่ะ นี่ล้างแค้นนะ อันนี้ล้างแค้นนะอันเนี้ย ปีที่แล้วเนี่ยครับ เราแม่งเข้าชิงไม่ได้นะแพ้ซิตี้เลยได้แค่ถ้วยเดียว เข้าชิงสองถ้วยนะเทนฮากปีที่แล้ว จบอันดับสามเข้าชิงสองถ้วย ปีนี้มันถึงช็อกไง ถูกไหมครับว่าเฮ้ยมันหายไปไหนหมดว่าปีที่แล้วที่สามเข้าชิงสองถ้วย แต่ปีนี้การเล่นในลีกช็อกพังหมดเลยครับ เพราะโอ้โหแม่งตัวแบบโอ้โหเจ็บกันอีลุงตุงนัง คนบอกอ้างเจ็บอ้างเจ็บคือ มันแล้วแต่ทีมอะครับ ผมก็จะบอกแล้วแต่คนแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมผมมันมันมีผลนะ เพราะเทนฮากเขาเขาเปลี่ยนวิธีเล่นอะเขาไม่เหมือนแองไม่เหมือน ไม่เหมือนพอชอะนะครับ ที่เขาไม่เปลี่ยนวิธีเล่น แต่แต่เทนฮากนี่เปลี่ยนหมดเลยอะที่โอลด์ทราฟฟอร์ดที่แพ้ทางอาร์เซนอลไปอะเทนฮากประกาศว่าไงครับว่าพวกคุณยอดเยี่ยมมาก เราจะทำมันอีกครั้งที่ไบรตัน เราจะออกไปเอาชนะที่ไบรตัน แล้วเราจะไปกันที่เวมบลีย์แล้วพวกเรานักเตะเหล่านี้ทุกคนจะสู้สุดใจ เพื่อจะเอาแชมป์กลับมาให้กับพวกคุณ เอากลับมาที่นี่ ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดที่นี่ เพราะพวกคุณคู่ควรจะได้รับมัน ชนะนิวขอบคุณมากครับ ชนะนิว ชนะนิว ไม่ใช่ไบรตันโทษที ชนะนิวนะชนะนิวนะครับ โคตรแบบมันก็อินเหมือนกันนะเว้ยเอาจริงความเป็นเทนฮากมันก็มีความความเหี้ยมความเฮี้ยวของเขาเหมือนกันนะเว้ยผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาทำถูกทุกเรื่องนะ แต่บอลบทมันจะเอาจริงนี่คือแบบบทเขาจะโรคจิตมันมีความโรคจิตเหมือนกันนะเทนฮากเอาจริงคล้ายๆเป๊ปนิดๆอ่ะ โรคจิตเหมือนกันนะ คือคุณนึกภาพดูนะว่าใครจะกล้าประกาศแบบนั้น คุณเข้าใจปะในมุมมองหนึ่งก็คือเหมือนว่าถ้าสมมติว่าประกาศไปสร้างงานตัวเองแม่งแพ้อีกโดนถล่มเละ คุณอาจจะบอกแค่ว่าเราจะออกไปทำให้เต็มที่ทีมทีมนี้นักเตะเราจะสู้สุดใจเพื่อแชมป์ถูกปะ ถูกปะแต่นี่มันคือการประประกาศกร้าวเลยนะเว้ยว่าแบบว่า เราจะเอาแชมป์กลับมาที่เนี่ย มันประกาศคนละแบบนะ ประกาศว่าจะทำให้เต็มที่จะสู้เพื่อจะคว้าแชมป์มาให้ทุกคนกับประกาศบอกว่า นักเตะกลุ่มนี้จะสู้จะทำทุกอย่างเพื่อจะเอาแชมป์แชมป์นี้กลับมาที่นี่เพราะพวกคุณคู่ควรกับมัน โอ้โห แล้วแม่งบอกกับมันมีความแบบ ผมไม่รู้ว่าจะโดนปลดหรือเปล่านะแต่แบบ บอกกับเมนูไปอะว่า เดี๋ยวปีหน้ามันต้องถึงเวลาของนาย มันจะเป็นเวลาของนายเราจะมาเอาถ้วยนี้กลับบ้านกันแล้วมันทำได้แล้วเมนูยิงอ่ะคุณเข้าใจไหมที่มันกรี๊ดก็คือแบบ เชี่ยมันทำได้ว่ะ